สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นเรื่องงามยามดีนะคะ ถือว่าโชคดีที่มาเจอคลิปนี้อีกหนึ่งคลิปนะคะ พรดีๆนะคะ ถึงสาวกของพระแม่ลักษมีทุกคนนะคะ ที่มาเจอคลิปนี้ คลิปนี้จะเป็น Random นะคะ ก็คือสุ่มเข้ามาเป็น timeless พลังงานของสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ สำหรับสาวกของพระแม่ก็น่าจะประมาณ สาม เดือนไม่เกิน หก เดือนนะคะ energy นี้ เช็คดูก่อนว่าเป็นพลังงานของคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าดูแล้วเอ้ยมันใกล้เคียงก็ฟังไปเป็นแนวทาง อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถึงจะเป็นดวงส่วนตัวจะต้องมีวิจารณญาณนะคะนะ มาดูค่ะ มาดูดวงอย่างมีสตินะคะ เอาแต่สิ่งที่ดีๆ ความหวังดีๆนะคะ มาดูสิคะว่า ถึงสาวกของพระแม่ลักษมีทุกคนนะคะ อันนี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะคะ จะเป็น อี พี ที่หนึ่ง นะขอ เป็นครั้งแรกของหมอโบด้วยนะคะ ที่ทำถึงท่านเนาะ เออ พระแม่ลักษมีนะคะ บางคนที่ ที่เจอที่เจอก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ โอมชะสสีลักษมีมาตา โอมชยศรีลักษมีมาตา โอมชยศรีลักษมีมาตา สาธุ นะคะ ขอให้เป็นพรดีๆสำหรับผู้ที่มาเจอนะคะ เพียง โอ้โห ถือถ้วยมาเลย <coughs> สำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบังเอิญหรือไม่บังเอิญ สุดยอดเก้าถ้วย <laughs> ทำไมดวงดีจัง สมกับว้าย สมกับเป็นสาวกของพระแม่นะ นะคะ คนที่เข้ามาเจอ นะคะ ถือว่า บารมีของคุณกับท่านนะคะ เชื่อมต่อกันนะคะ เป็น เอ่อ เหมือนคุณ อ่า อันนี้จะเป็นอัศวินถือถ้วยนะคะ เป็นแบบ พรนะคะ หรือข่าวดีที่แบบ กำลังจะมาถึง หรือว่าเป็นความช่วยเหลือจากเบื้องบนก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นอัศวินถือถ้วยมานะคะ อันนี้ไม่ใช่ธรรมดา อาจจะมาจากสิ่งที่คุณ อธิษฐานถึงนะคะ Your dream come true เก้าถ้วยนะคะ แปดคทาเป็นความ ฉับพลันที่มันเกิดขึ้น ความเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะ หรือสิ่งที่มัน จะเข้ามามันปึบปับฉับพลัน แต่มันเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ อืม โอ้โห คิงถือถ้วย พลังงาน ช่วงนี้จิตใจของคุณสมดุลขึ้นนะ จิตใจของคุณสมดุลขึ้น เออ มีความรู้สึกถึงความรักนะคะ อินเทน และเป็นแบบ มี มีโมเมนต์ถึงในเรื่องของความรักอะ ไม่รู้ว่าโสดหรือไม่โสด แต่มี มีจิตใจที่พร้อมที่จะแบ่งปันความรักนะคะ ไม่แปลกใจ เพราะว่าอะไรรู้ไหม อันนี้มีแต่ Magician เอาแหละบางคนเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์มา บางคนกำลังจะได้ข่าวดีนะคะ คุณมีแบบการพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่เร็วมากนะคะ เออ ก่อนจะสิ้นปีนี้ แต่ไม่ว่าจะคุณ ไม่ว่าคุณจะเข้ามาดูตอนไหน คลิปนี้อิทธิพล สาม เดือนไม่เกิน หก เดือนนะคะ เอาล่ะ ทุกคนนะคะ พระแม่ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกันมากกว่านี้นะ เราก็จะมาพูดถึงนะคะ พระแม่ลักษมีนะคะ จะเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะคะ แล้วก็เป็นเทพีแห่งความงาม ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความมั่งคั่ง อำนาจ โชคลาภนะคะ ซึ่งได้รับความแบบนิยมอย่างมากนะคะ เออ สาวกของท่านนะคะ ท่านเนี่ยเป็นพระมเหสีของพระวิษณุนะคะ ผู้ดูแลจักรวาล และก็อยู่ข้างๆพระองค์นะคะ เสมอ เออ แล้วก็เป็นตัวแทน และก็คุณค่าของคุณภาพที่สูงนะคะ เขาเรียกว่าคุณภาพชีวิตน่ะนะคะ หรือรวมไปถึงนะคะ พลังแห่งจิตใจ สติปัญญา ความมั่งคั่งทางด้านจิตวิญญาณด้วยนะคะ พระนางนะคะ เกิดจากมหาสมุทรนะคะ เออ มหาสมุทรนมขนาดใหญ่ที่ถูกว่าปั่นป่วนโดยแบบเทวดาแล้วก็อสูร อันนี้ประวัติเนาะ แบบสั้นๆนะคะ อ่า ทีนี้มันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของแบบ ถ้าใครศึกษานะคะ จะแบบว่าสนุกเนาะ ทีนี้พรนะคะ ที่คุณจะได้รับนะคะ สำหรับผู้ที่เป็นสาวกที่มาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วก็เป็น อี พี แรกด้วยนะคะ อ่า เอาแหละ สารนะคะ หรือว่าพรถึงคนที่มาเจอคลิปนี้ ฉันขอนำพรอันมากมายมาสู่คุณนะคะ หรือว่าสาวกทั้งหลาย เพราะฉันเกิดมาผ่านความร่วมมือของหลายๆคน เพื่อให้มนุษย์ได้รับความสะดวกสบาย และก็ความสุขทางวัตถุ ในขณะที่บนโลกในขณะนี้แหละนะคะ พวกเราเนี่ยพยายามที่จะสรรหา ความอยู่รอด ความเป็นอยู่ที่อยู่รอดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ดังนั้น โชคดีมีมาแก่ผู้ที่มี จิตใจ นะคะที่มองเห็นถึงความงามที่อยู่ทุกที่นะคะ ดังนั้นไม่ใช่งามแค่ภายนอกหมายถึงว่ามีจิตใจด้วยนะเออจิตใจที่บริสุทธิ์จิตใจที่งดงามแล้วก็เสียงของหัวใจ นะคะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนะคะความเมตตา นี่คือพรนะคะที่คนที่มี แบบเนี้ยกำลังจะได้นะคะเออใครที่มีความรักความเมตตานะคะหรือว่าจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะหรือว่าคุณกำลังเนี่ยสมดุลจิตใจของคุณได้นะตอนนี้คุณกำลังแฮปปี้เลยเนี่ย ตอนนี้แหละคุณกำลังดึงดูดพรที่ดีนะคะเอาล่ะ คุณได้รับพร แล้วก็ คำแนะนำนะคะในช่วงนี้นะคะหรือว่า guideline นะคะพรจากพระแม่ก็คือว่าความรักกำลังจะมาหานะ เออความรักกำลังจะมาหาคุณแต่อาจจะต้องใช้เวลาสักพักบางทีอาจจะเป็นเวลาที่จะต้องกล้าแสดงออกนะคะหรือว่าพูดความ ความรู้สึกความคิดของคุณนะคะเพื่อตามหาเนื้อคู่ ศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงของคุณก็ได้นะคะต้องแสดงออกต้อง manifest นะคุณมีไพ่แห่งการ manifest ขึ้นด้วย แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์นะคะโชคลาภกำลัง มาหาคุณและจะคงอยู่กับคุณนะคะงานธุรกิจของคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะอาจจะได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นนะเออถ้าใครทำงานประจำเนี่ยข่าวดีมาแล้ว ทุกอย่างของคุณมันจะแบบโฟลว์มาเลยอะตามที่ไพ่เรียงมาเลยอันนี้แค่แบบไฮไลท์นะ คุณนะคะในช่วงเวลานี้นะคะในการมุ่งมั่นไม่ว่าจะเป็นการทำงานการทำธุรกิจของคุณก็ตามนะคะเออ แล้วก็ คุณจะอยู่ในวงจรอยู่ในโฟลว์ของคำว่าไม่ขาดแคลนนะคะ เออสำหรับใครที่เข้าไปสู่การเรียนการรู้การเรียนการสื่อการเรียนการสอน เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในช่วงเวลานี้ การเรียนการสอนจะได้รับรางวัล บางคนเนี่ยกำลังจะได้แบบชิงทุนหรือเปล่า นะคะกำลังจะได้รับรางวัล หรือมีการสอบชิงทุนก็จะได้ทุนการศึกษานะคะ เอออนาคตนะคะ คุณเนี่ยมีโชคแล้วก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่า สามารถที่จะแต่งงานได้นะคะเออในอนาคตถ้าคุณได้พบได้เจอใครหรือว่าการทำหุ้นส่วนทางธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนจะได้เจอนะคะจากการเดินทางก็ได้นะคะเป็นพันธมิตรหรือว่ากัลยาณมิตรก็ตามนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่แบบศีลเสมอกันนะอันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห judgment สี่เหรียญ ว้าว The Hierophant ไพ่พระ ไพ่ดีมาก มีแต่ไพ่สวยๆนะคะ อืม อ่าเป็นจังหวะที่ดีของคุณนะคะ ทีนี้มาดูกันเนาะว่าอะไรบ้าง นะคะ เป็น เป็นแบบว่า คำแนะนำนะคะ เพื่อรับความเจริญรุ่งเรืองหรือว่าสุขภาพนะคะของคุณ เนาะในช่วงเวลานี้อ่าถ้าสมมติว่าคุณขอพรนะคะ ขอพรจากพระแม่ลักษมีเพื่อความโชคดี เพื่อรับความเจริญรุ่งเรือง นะคะ หรือว่าสุขภาพก็ได้สติปัญญาอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคุณแล้วก็ครอบครัวให้จุดตะเกียงน้ำมัน หรือเทียนหน้า หรือแบบถ้าคุณมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นรูปภาพหรือว่าเป็นแบบ ที่คุณบูชาอยู่ไม่ว่าจะเป็นจี้หรือว่ารูปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะให้คุณขอพรจากท่านหรือว่าจุดตะเกียงน้ำมันนะคะอืมหรือว่าเทียนหอมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ต่อหน้าท่านหรือว่า ดอกบัวสีชมพูนะคะถ้าคุณ ถ้าคุณสามารถนะนะคะ หรือ ถ้าคุณไปสถานที่ที่แบบว่าเป็นแบบ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเขาก็จะมีแบบ อ่าเป็นเซตเป็นเซตให้นั่นแหละนะคะเออบางคนก็ถือโอกาสนะคะไปสักการะก็จะแบบว่าเออเขาจัดไว้ให้คุณอยู่แล้วนะคะเซตที่แบบว่าไหว้ พระแม่ลักษมีโดยตรงเลยนะคะอืม ก็อันนี้ก็จะเป็นทริปให้นะคะ เออดอกบัวสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย อ่าหมอโบไม่ใช่ไม่ไม่ค่อยแบบสายพิธีกรรมนะคุณจะต้องไปสถานที่เขาเรียกว่าเทวสถานน่ะที่เขามีการจัดไหว้หรือว่าบวงสรวงเอ้ยไม่ใช่บวงสรวงบูชากันน่ะนะคะไหว้ขอพรอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองดูเนาะ อ่ะถือว่าโชคดีมากๆนี่ขอดูหน่อยนะคะ คำนำทางหรือว่าคำแนะนำนะคะสรุปขอห้าใบพอดีมาก สามถึงหก เดือนนี้ เอาละค่ะคุณจะตามหาอะไรบางอย่างที่ขาดหายในชีวิตได้ มีบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายนะคะคุณกำลังจะพบคุณกำลังจะเจอ นะคะการเจอกันของใครสักคนคนนี้อาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุลมธาตุดินก็ได้นะคะจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะต้องปรับตัวนะคะเออกับบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารการเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆหรือว่า เทคโนโลยี อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นความรู้อ่ะ จะต้องปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ด้วยนะคะบางคนคุณจะเห็นแบบสัญญาณหรือว่าอะไรบางอย่างแสดงว่าเฮ้ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นแมสเซจบอกคุณอย่างเช่น ขนนก ก็มีนะคะอืม The Fool จังหวะในการเริ่มต้นใหม่ของคุณได้มาแล้วนะคะ ให้คุณนะออกมาจาก comfort zone ซะนะคะ ออกมาจาก comfort zone กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ กล้าที่จะคิด กล้าที่จะแบบว่า สร้างสรรค์ นะคะ บางคนแบบ อยากจะรู้ว่า เฮ้ย ฉันจะต้องตามหาตัวตนของตัวเอง ฉันจะทำยังไง ลองขอ ลองขอพรอธิษฐาน หรือ manifest ดูนะคะ เออ แต่ไม่ว่าคุณจะขออะไรก็ตาม ถ้าคุณกังวลใจสับสนใจนะคะ แรงอธิษฐาน แรงดึงดูดกฎของแรงดึงดูด หรือว่าพรน่ะ มันก็ขอไม่สำเร็จ อย่าลืมนะที่บอกไปตอนแรก คุณจะต้องมีจิตใจที่แบบ แฮปปี้มีความสุขแล้วระลึกถึงโดยตรงนะคะ ถึงพระแม่เลย คุณถึงจะได้พรทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะศรัทธาความสุขนะคะ แล้วก็ ความรัก ความรักคือมันเป็นอะไรที่แบบ เป็น energy นะคะ เออ ดังนั้นจะเป็นแบบสิ่งที่ดีมากๆ ถ้าเรามีตรงนั้น ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยมีความรักฉันชู้สาวนะ ความรักที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ อืม รักแบบไม่มีเงื่อนไข เอาละค่ะ ถือว่า ขอให้เป็นคลิปที่แบบดีสำหรับผู้คนที่มาเจอคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ยืนยันดวงดีของคุณไปว่าคุณนะคะ ได้รับพรอันประเสริฐนี้แล้วนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เลิฟๆค่ะ